ความประทับใจสำหรับการเป็นเด็กทุนเพชรก็มีตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ แล้วก็หลังจากจบการศึกษาไปนะครับ ตอนที่มีอยู่เนี่ยทำให้เราได้เจอมิตรภาพมากมายในสังคมมจธนะครับ แล้วก็ให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เราสร้างโครงการมากมายที่เปลี่ยนแปลงสังคมภายในมจธหรือบางทีเนี่ยเราสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือว่าการแก้ไขปัญหาในนอกรั้วมหาวิทยาลัยได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าความต้องการสูงสุดของเราเนี่ยเราอยากทำให้สังคมที่เราอยู่เนี่ยมันดีขึ้นอันนี้คือความตั้งใจแรกแล้วก็เป็นความภูมิใจแรกของในมหาวิทยาลัย ส่วนพอเราจบไปแล้วเนี่ยมันยังคงติดตัวเราอยู่นะครับมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราสามารถออกไปพูดข้างนอกได้ว่าเราได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นด้านผู้นำของผมเนี่ยก็จะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นในด้านที่ดีให้กับสังคมนี่ก็จะเป็นความประทับใจของผมครับ
ครับก็ความประทับใจของพี่นะครับ ก็คือ การทำผลงานให้กับมหาวิทยาลัย คือพี่เป็นทุนเพชรด้านกีฬานะครับ พี่ก็ไปแข่งกีฬาให้กับมหาวิทยาลัยนะครับ โดยที่ ตอนที่พี่เข้ามาแรกๆเนี่ยพี่ติดทีมชาติอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ พี่ก็ทำผลงานก็คือพี่ได้แชมป์นะครับ Thailand Open นะครับ แล้วก็ต่อมาจากนั้นนะครับ ก็พี่ก็มาติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ก็ทำผลงานให้กับมหาวิทยาลัยโดยการที่พี่ได้เหรียญทองนะครับ ชิงแชมป์เอเชียนะครับ แล้วก็เหรียญทองชิงแชมป์โลก หลังจากพี่จบไปแล้วเนี่ย พี่ก็เป็นแชมป์เอเชียสามสมัยติดนะครับ แล้วก็หนึ่งแชมป์โลก แล้วก็ผลงานล่าสุดนะครับ ก็คือได้เหรียญทองซีเกมส์ครับผม
เอ่อทุนเพชรพระจอมเกล้าเนี่ยให้โอกาสทางการศึกษา ให้โอกาสในการพัฒนาตนเอง ให้โอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่ด้านวิชาการครับเออพี่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการที่เราเป็นพิธีกร เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำนวัตกรรม เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม ได้พัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ได้จากทุนเพชรพระจอมเกล้าเพราะการที่เราเป็นทุนเพชรพระจอมเกล้าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของเยาวชน เป็นตัวอย่างของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับฉะนั้นแล้วการที่เราได้รับทุนเนี้ยครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำตนเองให้เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีก็คือไม่ใช่โดดเด่นเฉพาะด้านวิชาการอย่างเดียวครับแต่ว่าเราก็ต้องทำด้านอื่นๆด้วยเนาะเช่นยกตัวอย่างในการเป็นผู้นำพี่ก็เป็นผู้นำนักศึกษา Green Heart ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมในมหาวิทยาลัย แล้วก็เรื่องของความยั่งยืนกับชุมชนอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องของด้านการศิลปวัฒนธรรมพี่ก็เป็นพิธีกรต่างๆ เราได้ฝึกทักษะการพูด เราได้ฝึกทักษะการถ่ายทอดทั้งภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งตัวนี้มันเป็นการเอาความรู้จากวิชาการ เราสอนหนังสือเราก็ต้องเข้าใจว่าผู้เรียนเนี่ยจะต้องเข้าใจอะไรบ้าง และจะทำยังไงให้ผู้เรียนเขาเข้าใจนั้นแล้วการที่เราเป็นพิธีกรทำยังไงให้ทุกคนมีความสุขทำยังไงให้ทุกคนได้เห็นถึงภาพรวมของกิจกรรม แล้วก็จดจำความทรงจำเหล่านั้นไว้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่เราได้พัฒนาตัวเองในด้านนวัตกรรม ก็ได้ไปแข่งขันนวัตกรรมหลาย ๆ ที่ เราได้รับการพิจารณาในเรื่องของการคัดเลือกรางวัลต่าง ๆ ในเรื่องของนวัตกรรม เรารู้สึกภูมิใจมาก ๆ เลยครับที่เราได้เอาองค์ความรู้ที่เรามีมาประกอบกับความคิดสร้างสรรค์รวมกันเป็น Design Thinking เป็นนวัตกรรมสักหนึ่งชิ้นที่พัฒนาสังคมได้ ดังนั้นจากที่พี่ได้เล่าให้ฟังเนี่ยครับก็เห็นได้ว่าการที่เราเป็นเด็กทุนเพชรด้านวิชาการดีเด่นนั้น ไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องได้เรียนได้เกรดสูงๆอย่างเดียว แต่เราจะต้องใช้ความรู้ทางวิชาการมาส่งต่อให้กับคนอื่นๆด้วย สิ่งที่มีความสุขมากๆเลยนะครับก็คือเวลาสอนเพื่อนๆแล้วเนี่ยก่อนสอบนะครับหรือว่าจะควิสต่างๆ พี่ก็จะสอนให้กับเพื่อนๆ พอสอนเสร็จปุ๊บเพื่อนๆทำข้อสอบได้คะแนนดีได้เกรดดีขึ้นก็ขอบคุณเรา นั่นเห็นไหมว่าครับว่าการที่เราให้โอกาสทางการเรียนรู้ให้โอกาสทางการศึกษา ให้เขามีความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้น มันก็เป็นความสุขที่เราได้ทำให้นั่นเองครับ
จริงๆแล้วทุนเพชรพระจอมนะครับเป็นโครงการที่ดีมากแบบว่าตั้งแต่แบบได้รับโอกาสเข้ามาเป็นทุนเพชรพระจอมเนาะอย่างแรกเลยคือแน่นอนสนับสนุนค่าเล่าเรียนเนาะอ่ามีค่ามีเงินเดือนดังนั้นเนี่ยสิ่งพวกเนี้ยมันช่วยให้เราอะเหมือนแบบว่าไม่ต้องกังวลอะไรอะให้เราแบบสามารถที่จะแบบว่าทำผลงานที่เราตั้งใจไว้รวมถึงการที่เป็นทุนเพชรพระจอมอะ ช่วยให้แบบว่าเราได้เจอโอกาสเนาะเจอทุนสนับสนุนในการที่เราจะทำผลงานต่างๆเนี่ยให้แบบว่ามันสำเร็จได้รวมถึงแบบว่าการที่เราแบบได้เข้าไปทำงานใน lab ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยทุนเพชรพระจอมคือเรียกว่าสำหรับเราอะประทับใจมากนะทำให้เราแบบว่าได้มีโอกาสในการทำสิ่งต่างๆสนับสนุนเราในทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจให้กับตัวพี่เองนะคะสำหรับการได้ทุนเพชรพระจอม เพราะว่าก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่มหาวิทยาลัยได้เห็นคุณค่าในความสามารถของเราค่ะ ก็นอกจากจะเป็นความประทับใจความภาคภูมิใจแก่ตัวเราแล้ว ก็ยังเป็นความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวด้วย รวมไปถึงนะคะ ก็ยังเป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไปด้วยค่ะ
ก็คงไม่ง่ายมากนักนะครับสำหรับการเป็นเด็กทุนเพชรพระจอมเกล้าเพราะว่าแน่นอนมหาวิทยาลัยสนับสนุนเราเต็มที่ในเรื่องค่าใช้จ่ายไม่อยากให้เรากังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องเอาเวลาที่มีอยู่นะครับมาก่อให้เกิดโครงการดีๆนะครับพัฒนามหาวิทยาลัยหรือพัฒนาสังคมรอบข้างเราให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คงการเรียนเนี่ยก็คงเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่จะสร้างคนขึ้นมาให้เป็นผู้นำเหมือนกับเรา หรือว่าสร้างเพื่อนๆนะครับสร้างพี่ๆน้องๆเนี่ยที่มีความสามารถให้กับเหมือนกับเราเนี่ยแล้วเราก็รับความสามารถคนอื่นจากเขามาด้วยเนี่ยผมคิดว่าเป็นการที่นักศึกษาทุนเพชรรุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามเนี่ยอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นแล้วก็เป็นต่อไปหลังจากนี้ครับขอบคุณมากครับ
ก็ อยากจะฝากน้องให้น้องๆนะครับสั้นๆเลยก็คืออยากให้น้องๆนะครับที่เข้ามาเป็นนักศึกษาทุนเพชรพระจอมเกล้าเนี่ยให้อย่างแรกนะครับก็คือเราก็ตั้งใจเรียนนี่คือหน้าที่หลักของเราอยู่แล้ว แล้วก็หน้าที่รองของเราเนี่ยก็คือทำตามเงื่อนไขทุนให้ได้นะครับ ก็อย่างเช่นเป็นทุนกีฬาเนี่ยเราก็แข่งขันนะครับ หรือถ้าเราไม่แข่งขัน เราสามารถเป็นกรรมการตัดสินกีฬาที่เราเล่นได้นะครับผม
ครับน้องทุกคนเป็นเพชรเม็ดงามครับเรามาอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เราได้หล่อหลอมครับกับการเป็นผู้ที่จะได้เจียระไนเพชรให้เป็นเพชรที่งดงาม แล้วก็เป็นมูลค่าที่สูงมากๆเลยนะครับอยากจะให้หลักการก็คือเพชร P H E T ครับ P ที่ หนึ่ง ก็คือ power อยากจะให้น้องมีกำลังครับมีกำลังใจที่ดีกำลังกายที่เข้มแข็ง เราสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ก็เริ่มจากกำลังใจเป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับตัวที่ สอง H คือ happy ครับอยากจะให้ทำอะไรก็มีความสุขงานหนักใจรักมันก็เบางานเบาใจไม่เอามันก็หนักนั้นแล้วอยากให้น้องมีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำนะครับ อันที่ สาม ครับ E คือ energetic อยากให้น้องทุกคนมีความกระตือรือร้น อยากให้มี energy นั่นเองง่ายๆเนาะอยากจะทำอะไรก็ทำแล้วก็ทำให้สุดชีวิตทุกครั้งที่ทำต้องดีที่สุดทุกครั้งที่ทำต้องสุดชีวิต แล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะก็ตอบแทนกลับมาหาเรา ตัวสุดท้ายก็คือ T ครับคือ Thai T R Y อยากจะให้น้องลองทำสิ่งใหม่ๆครับ เพราะว่าคนไม่ฟังฟังอะไรจะไปรู้ คนไม่ดูดูอะไรจะไปเห็น คนไม่ทำทำอะไรจะทำเป็น คนไม่เล่นเหมือนทางจะจำเริญ ก็ขอฝากไว้น้องๆด้วยครับ
อืมก็อยากให้เมื่อเราจริงๆทุนเพชรพระจอมอะสำหรับพี่นะมันเป็นการได้โอกาสที่ดีมากๆดังนั้นน่ะอยากให้เรารักษาโอกาสที่ได้รับไว้ให้ดีนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการต่อทุนหรือการทำผลงานรวมรวมถึงการ บรรลุเป้าหมายของทุนเพชรพระจอมแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่พี่ถูกปลูกฝังมาเนาะ นักศึกษาทุนเพชรพระจอมอะก็คือเขาให้ทุนเราเพื่อให้เราอะไปเป็นคนที่ไปเป็นจุดเปลี่ยนของมหาวิทยาลัยคือให้เราไปนำคนอื่นให้เราพาคนอื่นทำ สิ่งต่างๆให้มันเกิดจุดเปลี่ยนขึ้นดังนั้นน่ะพี่ก็อยากให้เราอะใช้โอกาสที่ได้รับเนี่ยไปสร้างจุดเปลี่ยนให้เกิดการเปลี่ยนในมหาวิทยาลัยของเราครับ
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะว่าถ้าเราไม่ลงมือทำเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จนะคะ ก็อยากให้น้องๆมีความพยายามแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ทั้งเป็นประโยชน์กับตนเองแล้วก็ประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะคะด้วยโดยตัวงานนะคะก็เราไม่จำเป็นที่ว่าเราได้ทุนเพชรด้านใดด้านหนึ่ง แล้วเราก็จะต้องทำด้านนั้นตลอดนะคะ เราสามารถที่จะบูรณาการไปกับหลาย ๆ ด้านได้ อย่างด้านของพี่เนี่ยที่เป็นด้านศิลปะวัฒนธรรมพี่ก็เคยมีการทำเรื่องของวิจัย นวัตกรรม นาฏยลีลาเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่จะเห็นได้ว่าพี่เนี่ยที่มาด้านทุนศิลปะและนาฏศิลป์ก็ได้มีการประยุกต์นะคะกับเรื่องของท่าออกกำลังกายกลายเป็นศาสตร์หนึ่งไปเลยนะคะ ก็อยากจะฝากน้องๆทุนเพชรนะคะว่าให้ลงมือทำมีความพยายามแล้วก็คิดสร้างสรรค์ค่ะ